อ่ะ bye bye มาสิ bye มาสิ Ciao อร่อยไหมน้ำชุบอ่ะ
ถ้าชอบคลิปของเรา ใช้กด
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
วันนี้มาจะไปโรงเรียนค่ะเรา
ตอนนี้แม่กำลังจะพาทุกคนไปส่งพี่เอมม่าขึ้นรถบัสค่ะ
แม่แอร์กับน้อง เราจะไป น้องก็แม่แอร์จะไปส่งแอมม่าค่ะ
มาสวัสดีพี่ๆย่าง
สวัสดีค่ะ
<laughs> อัญญาดาเบรกไม่ทันอัญญาดาสวัสดีค่ะย่าง
ดีจ้า ใจดูนี่มาก
จะไปส่งพี่มาใช่ไหม เดินข้างล่างนู่นลูกเดินข้างล่างเดินข้างล่างก็ได้
I love
จับมือพี่มาดิมาจะถ่ายข้างหลัง บรรยากาศยามเช้าค่ะตอนนี้
หยุด stop
7:58 นาที
จะไปนะจะมาม่าไหม ไปได้ ต้องไปดู
สองพี่น้องจูงมือกันข้ามถนนค่ะพ่อมัดก็ไปทำงานแล้วล่ะค่ะ
ก็ไปกับมอเตอร์ไซค์
วันนี้ป้าป้าขับมอไซค์ไป <laughs> ปีนี้ยังไม่ขายเพราะว่าเขาอยากใช้เวลาสักนิดนึง
มา
เอ็มมา รถนะถอยหลังมาอัญญาขา ถอยมาเลยถอย บัสมาแล้วอัญญาดาถอยมา บัสพี่มามาแล้วอัญญาดาถอยมาค่ะ
มา
ถอยมาอ่ะซัวๆเจอกันตอนเย็นค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่มาบ๊ายบายพี่ เอาอะไร
โดยมา
อันนี้ไงชาวเอ็มมานี่บัสมาแล้วบัสพี่มามาแล้ว
On se reverra ce soir, Anya.
อือฮึเจอกันตอนเย็นนะคะ
Aujourd'hui, je vais aller à l'école toute la journée. Ciao, ciao.
เช้าเช้า
Ciao, ciao.
เช้าเช้า มาไปละ อ่ะ bye bye มาสิ bye มาสิ Ciao Ciao เอ็มมา <laughs> เด็กๆส่องน้องอัญญาดาเต็มเลยค่ะ <laughs> Ciao Ciao เอ็มมา ไปแล้วมาไปแล้ว ในเช้ามาไง เช้ามา น่ะกลับบ้านเรา โอ้โห โอ้โห ส่งจูบส่งจูบ มา
Papa.
ป๊าป๊าไปทำงาน
No, no. But in boom boom.
ป๊าป๊าไปบุ้มบุ้ม
Hmm?
ป๊าป๊าไปทำงานขี่บุ้มบุ้มไปทำงานไง อะไรนะคะ โอเคฟังไม่เข้าใจเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้พูดอะไรค่ะ รถมา
นี่
ขึ้นข้างบนค่ะ
อันนี้ตา
ถังขยะค่ะ วิ่งเลยที่นี่วิ่งวิ่งออกกำลังกาย ไม่วิ่งเหรอคะ วิ่งออกกำลังกายแล้วจะได้อุ่นๆอากาศตอนเช้านี่เย็นๆค่ะ หนาวเราวิ่งเข้าบ้านเลยเราวิ่งเข้าบ้าน เอาจะใส่หมวกมันไม่มีหมวกอันเนี้ย มันไม่มีหมวกค่ะ ต้องรีบวิ่งเข้าบ้านค่ะลูกไปเร็วๆ อะไร ไม่มีรถมาหรอกไปเร็วๆนกนกลูกนก ไปวิ่งวิ่งวิ่ง ไปขู่เขาสิเนี่ย ขู่นก ขู่ลูกนก <laughs> บินหนีหมดอะค่ะไปเร็วๆวิ่ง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  มาเร็วๆ
มา
จ้า
ดูบอมเนี่ย
อ่ะฮะอ่ะแล้ว
นี่บอมเนี่ย
จรวด มาเร็ว มาเร็ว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  มาหนาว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 เร็ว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 
Le lac avec quoi? Pas se faire du
Avec du tofu.
Du tofu, c'est quoi? C'est les trucs blancs là.
Can you come side the
Non, c'est bon, je vais y aller. Je suis sûre qu'elle est excellente.
Oh, you need help for take something for you?
Le tofu, c'est comme du fromage, papa.
Non, c'est fait avec des œufs. Hein? Soja. Et puis des œufs, non?
Non, ça c'est pour le soya.
Hein?
Ça c'est tofu soya.
D'accord. Ça, c'est trop bon.
J'adore ça.
Mhm.
Je suis pressée.
Coffee not, but vitamin beaucoup.
Mhm.
Une fois, chez grand-papa, maman, elle a acheté des algues
เอาไปช่วยไหมอืม
qui est comme en Chine. Et puis quand un monsieur qui parle en anglais, là, il a goûté, il a dit c'est un peu salé quand même.
นี่papa นี่ yeah.
น้ำชุบ
I record already.
ฮะ
I record already.
อ่ะ
I see the children start eat and do the thing.
สวัสดีพี่ๆก่อนนะ
สวัสดีครับ
อันนี้สวัสดี
สวัสดีครับ
หิวน้ำ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีพี่ๆก่อนเดี๋ยวมาม่าไปเอาน้ำให้
อ๋อ
สวัสดีพี่ๆก่อน พี่จ้าเหนื่อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Tiens, je te laisse ça.
เล่นทั้งวันเลยวันนี้
C'est bon d'accord. Mhm.
กับข้าวพ่อลูกเขาเป็นอาหารญี่ปุ่น เขานี้ไก่
T'as acheté pour elle?
ผัดซอสเทริยากิแล้ว ก็
Maman, c'est maman qui s'est acheté pour elle.
พอมันเขาอยากกินซุปมิโซะอะค่ะ นะคะ
Papa.
อร่อยไหมน้ำชุบอะ
<laughs>
อร่อยไหมคะ
Elle a pas goûté.
แล้วแม่ก็ขนมจีนค่ะ ขนมจีนขาไก่ลูกชิ้นเนาะ
You want the water or no?
ทำน้ำ อุ๊ยแม็กซี่ ทำน้ำยารอส
Moi aussi, s'il te plaît.
ตอมาพรุ่งนี้ค่ะแม่สั่งสตอไป
Moi aussi, s'il te plaît, papa.
5 แพ็ค เผื่อพี่เอมม่าด้วยค่ะ
Non, toi, t'as déjà. Là. Moi, du sirop, si t'as me faire un sirop.
Pardon?
กินข้าวด้วยลูก
S'il te plaît, est-ce que tu me peux me faire un sirop?
Non, ça va bien de l'eau, Emma, ce soir.
Ok.
D'accord?
Ok.
น้ำลูก
On salade maman écrasé, maman.
กินน้ำบาน เขาอะไรนะ อัน นี้กระหล่ำ
On salade, Là.
โอ้ย
Merci.
อันยาเอากระหล่ำได้ไหม
Non.
ไม่เอา โอเค โอ้ย
Merci. Oui.
เอามาใกล้ๆลูก
Maman.
ขอบคุณค่ะ
C'est bon.
มาสิ เอ็มม่าอร่อยไหมลูก
อือฮึ
T'es mordu le doigt. Hein?
Tellement que je mange vite, je me suis mordu le doigt.
กัดนิ้วตัวเองค่ะ โอเคโอเค แต่มันจะบังค่ะ
You see you move my bouteille.
เพี่มาเอาน้ำซุปไปใกล้ๆลูกเวลาตักมันจะได้ง่าย มันจะได้ไม่หก โอ้โหสาหร่าย
C'est qui qui a coupé ça?
C'est toi, je crois.
Non.
Là. Mange avec la cuillère.
ฉันหรือว่าส้ม ส้มอยู่ใกล้ๆหมาม่า
Ah, t'arrives pas à prendre. Prends avec les mains, c'est pas grave.
เย้
Ok.
แมงลักจากสวนค่ะ
You take the soup. You take the soup.
ปลาบ้อไปค่ะ
Ouais.
ค่ะมาส่งพี่มาเข้านอนค่ะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนบ๊ายบายพี่ๆก่อนลูก
กดไลค์กดติดตาม subscribe ค่ะฝากติดตามถ้าชอบคลิปของเรา ใส่กด ก็ใส่สไมลี่ค่ะบ๊ายบายกด
ไปแล้วค่ะ
กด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 
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบายนอนได้แล้วเอ็มม่านอนนอนนอนอย่าเป็นลิง มาปิดไฟแล้วนะ เดี๋ยวแม่ไปจัดการเจ้าแสบเล็บต่อค่ะ
มันต้นอะไรข้างบนตรงนี้
อะไรคะ
เดินนิ่ม
เอาหัวมาลูก
<laughs>
ก่อนจะจับได้ค่ะทุกๆเย็นจะไล่กันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ใส่แพมเพิร์สได้แล้วก็ใส่เสื้อ
Acha.
จุ๊บป๊าป๊า จุ๊บป๊าป๊า ไปเร็ว จุ๊บปะปะบ๊ายบาย
ได้ดี
นมตัวเองอยู่ไหนนมอะ
Là, sur la table.
อ่ะ
Tiens.
จุ๊บจุ๊บง่วงแล้ว ง่วงแล้ว ต้นไม้มันจะหัก เอาเร็วๆสิ เร็วๆ เร็วลูกเร็วเร็วเร็ว ก็เหนื่อยไปนอนเถอะ
ใจเย็นๆ
ไปขึ้นไปนอนค่ะ นอนมามา อะไรยังไม่ได้กดเลย
ตัว จิม
กดไอศครีม
กดค่ะ
ตัวดีตัวดี
เดี๋ยวอัญญาดาไปนอนแล้วค่ะจีจี
ดา
้
ดาดา
บ๊ายบายค่ะ พูดพี่ๆให้ชัดก่อนมานี่ อัญญาพูดพี่ๆให้ชัดก่อนพี่ๆพูดก่อนสิ พี่ๆอ่ะพูดพี่ๆก่อนเร็วๆพี่ๆ
อา อู
พี่พี่
ไอติม
อูไอชิมอะไร พี่พี่อ่ะพูดพี่ๆชัดๆก่อน
ดีดี
แน่
พี่
ดาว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 
ฟัง
ดาว
มาม่าก่อนสิ
ดาว
โอ้ย พี่พี่
โดน
ไปเลยเดี๋ยวโดนใครโดนใครโดนมุมนั้นมุมอยู่ตรงนั้นไหนมุมอยู่ตรงไหน ไปบอกพี่ๆก่อนมุมอยู่ตรงไหนไปชี้ดูดิมุมอยู่ตรงไหนไหนมุมอัญญาดาอยู่ตรงไหนไหนไปบอกไปชี้ให้ดูไม่กล้าไปใกล้ ไม่กล้าไปใกล้มุมค่ะกลัวโดนเข้ามุมไหนไปบอกพี่ๆไหนมุมอยู่ตรงไหนอย่าเพิ่งกิน
ไปนอน
ไปบอกพี่ๆก่อนเร็วๆมุมอยู่ตรงไหนพาพี่ๆไปดูมุมก่อน อัญญาพาพี่ๆไปดูมุมก่อนเร็ว อาจจะไปนอนแล้วใช่ไหมคะโอเคไปนอนไปไม่กล้าไปดูมุมก็โดนจับเข้ามุม <laughs> ไหนมุมอัญญาอยู่ตรงไหน อ๋อหิวนมโอเคไปขึ้นไปนอนไป <laughs> มุมอัญญา
โอ้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดีดี
มาเข้าไปนอน
ได้
เอาขึ้นนอนเลย รัก You share the strawberry right?
Normally I put near the door for going. Because the night very strong near the factory. No. ตรงนี้ได้ค่ะ ทำท่าดีๆอ่ะบายบายพี่ๆก่อน อย่าดานอนแล้วนะคะ ไปบายบายพี่ๆก่อนฝันดีค่ะ กระซิบกระซิบ โอเค นอนแล้วนะคะฝันดีค่ะ อ่ะจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ฝันดีค่ะโอเคยัง ฝันดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายจีจีเจอกัน EP ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้จ้า
<laughs> นอนไปได้แล้ว
สวัสดี
นอนค่ะผมผ้าด้วยมันจะปิดไฟให้แล้ว ยังจะมาบ๊ายบายอีก